มาเด้อมาเด้อมาเก็บลิงอนกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยโดคัก
โอ้ ยดกคักเบิ่งนะเอ้ยเงินทั้งนั้น
เบิงเบิง เงินเยอะแยะเลย
เอาเอาเอาเบิ่งทางนี้ โอ้ยไล่ให้
นี่เด้อมีนางแบบมีนางแบบมื้อนี้
โอ้ยงามหายไล่ไล่จนที่คันเอามื้อนี้นะ
เบิง คุณ เออ
คุณนะเบิ่งแม่โอ้ยงามหายคุณนะ
คักอีหลีเนาะคักคักคัก
โอ้ยคักอีหลีเออ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาอันเก็บลิงอนนำกัน มาเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องแมวมาเด้อ
อืม
มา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 
เงินเต็มป่าอยู่
เต็มป่าอยู่เด้อ
<laughs> มีแต่เงินตั้งนานเด้อนี่
เงินทางนั้นเด้อมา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 เด้อ โอเค
<laughs> เต็มแล้ว
การเดินทางชีวิตไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร มีสุขบ้างทุกบ้างเป็นเรื่องธรรมดาไม่สำคัญหรอกว่าจะประสบความสำเร็จหรือได้ทุกสิ่งที่ต้องการเพราะการเดินทางที่ปลอดภัยจนได้มายืนหายใจอยู่ตรงนี้ได้นั่นก็ดีที่สุดแล้ว ดีที่สุดแล้ว ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง ขอให้จงเบิกบานจิตใจผ่องใส มองดูที่ลมหายใจ จงสุขใจเพราะเรายังหายใจอยู่ ขอให้ใจเบิกบานมีแต่รอยยิ้มปล่อยวางเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมาปีใหม่ปีใหม่เริ่มต้นใหม่ชีวิตยังคงสวยงามเสมอ ขอให้ทุกวันเป็นวันดีๆมีแต่ความสุขใจ ปีใหม่ปีใหม่เริ่มต้นใหม่ชีวิตยังคงสวยงามเสมอ ขอให้ทุกวันเป็นวันดีๆมีแต่ความสุขใจ ปีใหม่ปีใหม่เริ่มต้นใหม่ชีวิตยังคงสวยงามเสมอ ขอให้ทุกวันเป็นวันดีๆมีแต่ความสุขใจ ปีใหม่ปีใหม่เริ่มต้นใหม่ชีวิตยังคงสวยงาม เสมอ ขอให้ทุกวันเป็นวันดีๆมีแต่ความสุขใจ